สวัสดีจ้า เบิ่งเด้อจ้ะ เลยพามาเบิ่งวิวข้างๆบ้าน อากาศดีๆเลย มาเบิ่งหน่อยหนึงเด้อจ้า สวยๆจ้ะ ท้องฟ้าเคลียร์มากเลยเด้อจ้ะเนี่ย เคลียร์มากเลยจ้ะ ท้องฟ้างามงาม ได้ยินเสียงนกเสียงหยังนำเด้อจ้ะ ธรรมชาติมากเลยจ้ะเนี่ย งามงามจ้ะเมืองเขา บ้านคนจะอยู่ตามตีนเขาจังสี่เด้อจ้ะ ธรรมชาติมากเลยจ้ะ ท้องฟ้าก็เคลียร์เบิ่ง ลอยไอ้เครื่องบินผ่าน งามเนาะจ้ะ วิวสวยด้วย สวัสดีเด้อจ้า นี่มาเบิ่งชมวิวแบบบ่มีลมเด้อจ้ะมื้อนี้ เลยขึ้นมาถ่ายให้สักหน่อยจ้ะมื้อนั้นมีลม มื้อนี้ลมบ่ค่อยมี แต่วิวก็งามคือเก่าจ้ะ อากาศดีพร้อม แดดออกสักหน่อยจ้ะ เริ่มแลงแล้วเด้อจ้ะนี่ สองจักทุ่มละเบิ่งก่อน สิสองทุ่มเด้อจ้ะ ตอนนี้อยู่พี่สิสองทุ่มแต่แดดยังไม่ทันตกดินเด้อจ้ะ แดดยังอยู่ เบิ่งแดดยังอยู่พี่อยู่เลย ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้ตกดินแล้วล่ะ ปุ่นแหละสามสามทุ่มนู่นแหละจ้ะสามสี่ทุ่ม ไปประเบิงวิวเด้อจ้ะสองอีกสิบนาทีสองทุ่มแต่แดดยัง ฟ้ายังสว่างอยู่เด้อจ้ะ เหมือนประมาณสี่ห้าโมงแลงบ้านเฮาแหละ สี่ห้าโมงเนาะ งามนะจ้ะ เขามันงามๆเดี๋ยว มาชมวิวสักหน่อยเด้อจ้า